สวัสดีคร
สัวัสดีค
บ
สวัสดีค่ะ
่ะ ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้โขสุคนนะคะเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง หรือว่าทางทีมงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิร์ดเปิดเลอร์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจังได้ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง
สุภารวย สูตรน้ำโชคค่ะ
ดาวรุ่งเรืองค่ะ
ช่องอัศวินครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากไปถึงชัยน้ำโชคน้ำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องไม้ไฟแรงเนี่ยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ วันนี้แอดกสิมาซ้ำว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายท้ายสุดค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากจวนจ่อมอมาแล้วสิได้เป็นเศรษฐีผู้ใดสิได้เป็นเศรษฐีผู้ใดสิได้เป็นยาจกเขาก็สิได้รู้กันได้บาดเนี่ย
ฉันเนี่ยสิฉันเนี่ยสิ
สันนะสิ เศรษฐีนี่ต้องสันนะสิเนาะบัดนี้ที่แน่ๆนี่ได้ข่าวว่าทางช่องอัศวินเนาะค่ะ ทางทีมงานทางดาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เพิ่นไปทายปูขอนแก่นคือว่าเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นจังใดมาจังใดเป็นตาลงทุนบ่ซั่นเด้
ครับ เอ่อปู่ขอนแก่นนี่เข้ามาสามงวดแล้วแม่
โอ้เขามาซ้ำ
งวดงวดที่สี่นี่บางหนึ่งนี่มันออกอ่าเจ็ดอย่างสี่
มันออกมันออกสี่เจ็ดแต่ได้สี่แปด
สี่เจ็ดสี่ เขาได้สี่แปด
โอ้
ค่ะ
งวดที่สี่นี่พิษไปคะแนนเดียว
โอ้ โอ้
งวดนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ใหม่แม่
โอ้อัปเดตให้ใหม่
เป็นแนวทางลาวแม่
โอ้แนวอันนี้แนวทางเล่ามันบ่ค่ะ
แนวทางลาวแม่แนวทางลาวเฉพาะแนวทางลาว
โอ้ โอ้เฉพาะแนวทางลาวปู
แนวทางไทยก็มีอยู่
โอ้มันนี้ปูนี่เพิ่นสิแม่นทางลาวหลายแม่นบ่
แมนแมนภูมิอยู่หันเพิ่นให้ลาวแม่ให้ลาวถือเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
โอ้ ให้ลาวโอ้ โอ้แสดงว่าเราข้ามไปฟังนั่นดูได้นี่
เพิ่นเบ้าพื้นขามเพิ่นก็บ่ได้ไป แต่ว่าภูมิวัดนั่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างแม่
โอ้
อ๋อ
เพิ่นอยากได้เฮ็ดห้องน้ำซอยปู
พุ่ม โอ้ได้ข่าวว่าปู่อยากได้ห้องน้ำติ
ครับแมน
เอานี่ล่ะค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะก่อนเฮาสิแลกมาโดยโชคลาภนี่เนาะค่ะพี่น้องคะเฮาบางเทื่อเพิ่นก็ทางวัดทางว่าเพิ่นก็ขาดแคลนห้องน้ำห้องในแบบผู้ใดนี่อยากปลดทุกข์ปลดยากบ้าเกิดมาชาตินี้ผู้ขาคือทุกข์คือยากแท้คือน่านวิทย์คักแท้เนาะ
อืม
มาไปสร้างห้องน้ำนำกันค่ะพี่น้องคะการที่เฮาสร้างห้องน้ำคิดเบิ่งว่าเฮาปวดท้องปวดหนักปวดเบาก็อย่าพี่น้องค่ะมันทรมานส่ำใดเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะบัดนี้เฮาออกสิบออกห้าเป็นอิฐก้อนหนึ่งปูนกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งก็สิประมาณร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอิฐเป็นหินเป็นทรายก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
คิดเบิ่งว่าถ้าเราเฮาปวดท้องนี่อยากเข้าห้องน้ำนี่มันทรมานส่ำใดเนาะค่ะนี่ล่ะความปลดทุกข์ปลดยากของพ่อแม่พี่น้องมันสิขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยเด้
ค่ะ
ครับ
เบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยกันนี่ละค่ะพี่น้องค่ะมาไปสร้างห้องน้ำซอยปูขอนแก่นน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนที่นั่นก็ให้ได้โชคได้หมานก่อนก็ได้เนาะพอ
ค่ะ
ครับแมนครับ
ลงคนเพิ่นก็
แมน
ลำบากเนาะ เอฟซีเพิ่นลำบากเด้
แมน ครับ
ค่ะบัดนี้ปู่ขอนแก่นเฮามาว่าจังได๋แหน่เลขเล่า
โอ้เลขงามครับงวดนี่
โอ้ให้ว่า
ให้เบิ่งแล้วบ่แม่
เออสุดเนาะเพราะว่าเฮามีหลายอาจารย์เด้มื้อนี้เฮาสิเฮาสิปิดโค้งสุดท้าย
นี่ แมน
อ๋อ
สี่สี่
สี่สี่
โอ้คือสิมักสี่อย่างเดียวเลยเนาะ
สี่สี่
สี่เลยงวด
สี่
ซีมาตลอดเลยแต่ว่าเพิ่นยังได้ซีซีอีก
โอ้ได้สี่สี่อีกเนาะ
แมน
อันนี้ปู่ขอนแก่นเอา
ปูขอนแก่นครับผม
ค่ะอ้าวค่ะแผ่นซาซาแน่ก็ได้เด้อ
ขอขอ ขอมาเบิ่งทางนี้นำแหน่เด้อค่ะ
โอ้ โอ้
คืนนี้เลยแมันบ่ค่ะนี่ซีซีนี่
คืนนี้เด้อค่ะอันนี้
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งนะคะจวดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ของแล้วบัดนี้ได้
หางเดียวเลยแม่
ได้เลขเล่ามาแล้วบัดนี้มีไทยนำบ่
มี
อ่าไทยก็ต้องขอให้ได้นี่เพราะอันสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ทะ เอ่อไทยเนี่ยเก้าสามสามเก้าแม่
เพิ่นได้ โอ้ก็เม็ดเดียวคือกัน
เม็ดเดียว
โอ้ปู่
เพิ่นให้แบบมั่นใจแล้วเพิ่นอ
เอาปากกามาเขียน
เออ
อกออกมาตรงๆเลยได้แม่ ปูขอนแก่น
อืมปู่ขอนแก่นสามเก้าเก้าสามเนาะ
ครับ
พี่น้องก็ฝากไว้เด้อค่ะหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะ บาทนี่ก็สิทางปู่ขอนแก่นนี่เลขเล่าสี่สี่พี่น้องค่ะแล้วก็มาสามเก้ารัฐบาลไทย
ครับ
หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เด้อค่ะพี่น้องเพื่อได้อิฐจักก้อนปูนจักกระสอบพี่น้องค่ะไปซอยปู่ขอนแก่นเพิ่น สร้างห้องน้ำน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะเพื่อให้ได้ เพิ่นได้มีบอลปลดทุกข์ปลดยากเนาะ
ครับอันอันนี้เป็นแนว
เขียนนั่น เขียนเก้าสามให้แหน่ค่ะ
แนวแนวทางที่ ทีมงานแม่ให้ให้ทีมงานย่อยของลูกไปนำทางขอนแก่นได้มาแล้วคือ
เอากับ อ่า
ซี ซี ครับผมแล้วบัดนี้
อืม
มีอีกตัวหนึ่งแม่
ค่ะตัวใด
อ่าของอ่าเก้าสามสามเก้านี่เป็นเป็นแนวทางไทยของปูขอนแก่นคือกันแต่มีอีกอาจารย์หนึ่งอีก
อ่ะอ่ะ ค่ะอาจารย์ได้ค่ะเด็ดเด็ดเล่าเว้าสู่เฮาพี่น้องเฮาฟังเลยมื้อนี้
อ่ามีคนกระถามเขามาคือกันครับผม
อืม
ปู่บุญมีฤาษีโลกนี่แหละครับ
โอ้ค่ะ
ยังจำกันได้อยู่เป็นบ่ครับทุกคนปู่บุญ้มีฤาษีโลกให้มาสามตัวสองหางแล้วก็สองตัวสองหางแม่
โอ เออ ค่ะ โอ้อันนี้เพิ่นให้มากับปากเลยตินี่
ให้กับตัวเพิ่นเลยเพิ่น้เพิ่นบ่แม่นให้กับตัวเพิ่นโทรมาบอกลูกเมื่อวานลูกเดินทางไป
โอ เออ อืมขอนแก่น
ไปทายทายอยู่อ่าจังหวัดเลย โทรมากลางทางบอกว่าให้ลงตัวนี้ให้ปูแน่
อ๋อ โอ้บ่มันกอบเพิ่นมาตัวบ่แม่น
สำสำหรับให้ลูกเด้
เออเออ
อ่าให้ผู้อื่นกับบ่ลูกแต่ว่าสำหรับบอกให้ลูกลง
เออ สำหรับเออช่องอัศวินนี่เนาะ
อ่า สำหรับช่องอัศวินปูให้ตัวนี้ว่าซั่น
เออ โอ
บอกว่าปล่อยให้ปูแน่
้ ค่ะเอามันตัวใดด้วยมันสิตรงกันกับของแม่ พร พารวยบ่
อ่านในอ้อ
อืม
ปู่บุญมีเนาะค่ะ
ปู่บุญมีฤาษีโลกครับผม
อืม
เดี๋ยวให้กล้องกล้องอัศวินก่อนก็ได้ค่ะ มี หกเจ็ดหกสามเจ็ดสี่แล้วก็สองตัวเนาะคะตัดเลนสามหกสี่เจ็ดค่ะ
เพิ่นบอกตัวเน้นๆก็คือตัวนี้แหละครับตัวหกเจ็ดหกเป็นเลขหาบครับ
โอ้
แล้วก็สามหกหกสามนี่
อ๋อ
เพิ่นมั่นใจสองตัวนี่ครับเนี่ย
โอ้อันนี้
แต่ว่าที่เพิ่นบอกของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยตอนที่อ้ออัปเดตก็ได้
ทาง
อ่าตอนเอ่อได้ค่อยให้สุผ้ารวยผ้าเว้าอัปเดตหรือว่าสุน้ำโชคเว้าตอนท้ายเนาะ
อ่า อ่าค่อย อ่า
จ้ะ
ว่าให้ทางช่อง
ครับ
Porn Pharoi มานี่ตัวใดเนาะ
จ้ะจ้ะ
แมนเพราะว่าเพิ่นให้ซองมอง
อ่า อ่า
อ่า ให้ซองมอง แต่ว่าส่วนที่เพิ่นอัปเดตมาเป็นตัวนี้
อ่าลองเบิ่งว่าเลขมันสิตรงกันบ่เนาะระหว่างช่องอัศวินกับช่องแม่
ครับ
Porn Pharoi เนาะ
ครับแมนเพิ่นให้มาแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ผู้ใดที่ฮู้จักว่าไทยเฮากับปูรู้จักกันบ่เนี่ยบ่มีแอบอ้างกันเดียวกันอ่า
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเฮาก็เห็นเห็นสำหรับ
อืม
ฝากไว้สำหรับปูขอนแก่น
ค่ะ
กับปูบุญมีฤาษีโลกครับผม
ค่ะฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ
ของขอโซ่ของปูขันเกียนเขียนสามเก่า
บัดนี้
ปูขอนแก่นสามเก้าเนาะสามเก้าเก้าสามนี่ไทยเด้อ
เป็นเลข เลขไทยนะคะ
ไทย
จ้ะ
รัฐบาลไทยค่ะพี่น้องค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะได้สรุป
ค่ะ
ถ่ายถ่ายคลิปให้น้ำเนาะ
ค่ะ
อันสามเก้าให้มันกลับก่อนเนาะ
ค่ะอ่าสามเก้าเด้อพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้ไทยเด้อนี่ตัวนี้ไทยครับไทย
เด้อ ค่ะสามเก้าไทย
เออไทย
บัดนี้เฮาก็สิตามต่อเลยเนาะเดี๋ยวคือใส่เวลาจำกัดพอสมควรเนาะค่ะเฮาสิ
จ้ะ แมน หกนาทีแล้วหกนาที
เออบัดนี้เพิ่นสิว่าเฮาเว้าโดนเนาะอย่าเว้าโดนเลย
ครับครับครับ
ค่ะ
อ้าวก็กราบขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดหายมาจุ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 ห้าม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 เออห้ามให้
ใจเย็นๆเด้อผู้สีมีโชคต้องใจเย็นๆครับผม
ผู้ใดสิมีโชคนี่สิบ่คอมเมนต์ว่าให้คนอื่นเด้อพี่น้องเด้อจะไม่คอมเมนต์ว่าบุคคลอื่นเนาะค่ะถ้าคนที่ดีพร้อมหรือว่าดีพอแล้วนะสิบ่พาดพิงถึงผู้อื่นแบบเสียเสียหายหายถ้าเจ้ายังพาดพิงถึงผู้อื่นเสียเสียหายหายแสดงว่าตัวคุณยังไม่เต็มร้อยนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ยิ้มไว้นะจ๊ะที่รักทุกๆท่านนะคะบัดนี้ดาวรุ่งเรื่องได้ตัวใดมาเนี่ยค่ะบัดนี้ของ
เอาเอาทีละแผ่น จ้ะ
ของปูนาคค่ะ ดาวรุ่งเรืองได้มาจากของปูนาคค่ะ
อ๋อ
ศูนย์แปด แล้วก็แปดหก แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ค่ะ
เน้นเน้นหนึ่งเกตเลยนะคะเนาะของพ่อปู่นาคมหาราชนะคะอดีตหนึ่งเกตได้รับเกือบสามสิบล้านนะคะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
ของพ่อปู่นาคมหาราชเฮาเนาะค่ะรับทรัพย์
บ่ว่าเกือบเนาะสามสิบล้านเลยแหละครับ
ค่ะนี่แหละของพ่อปู่นาคเคยโด่งดังผู้ใดก็ฮู้จักเนาะค่ะพี่น้องดังทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะค่ะวันนี้ก็สิเป็นของปู่ดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ดำ
ค่ะของปู่ดำ
ค่ะ
จ้ะสี่สามหนึ่งเนาะค่ะของปูดำ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ก็อันนี้ผู้ใดสิซิมเล่าก่อนก็ซิมได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่นบ่สูน้ำโชค
จ้ะ จ้ะ
แม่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 
อืม
ลูกไปหมองนี่ลูกสนใจหมองนี่แม่เว้าจักน้ำจิ้มจักหน่อยเนี่ยหมองนี่เด็ดอีหลีไอซีสามเอียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ สีสามเอียวนี่เนาะ
เออแม่เว้าที่ไปที่มาให้ฟังแหน่คนสิบ่ฮู้
ที่เอ่อที่สามเอียวนี่คือของปูดำนะคะถ้าเพิ่นให้เลขเล่าก็คือถือเลยนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าแต่ก่อนนี่โด่งดังเรื่องเลขเล่าเลขไทยกับยาจนได้ปิดวงการไปเพราะว่ามันดังแห้ง
นี่เว้ามายังขนลุกเลยนะเลขปูดำ
อ่าเพราะว่าเพิ่น บาดนี้ผ่านไปห้าปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นสิพังงาดขึ้นมาอีกเทื่อนึงของซัม
ภูมินั่นภูมินั่นดี
พุ่มตรงแม่นพุ่มดีครับ
แล้วแล้วเพิ่นช่วงนี้ก็เพิ่นก็ว่าอยากให้ซื้ออยากให้ลองเบิ่งเพราะว่าอย่างที่เพิ่นสิเฮ็ดถนนบ่แม่
เออ แม่นถนนมันขาดน้ำมันเซาะพี่น้องค่ะน้ำมันเซาะฝนมันเป็นทางผู้เดี๋ยวแอดสิไปเก็บรายละเอียดเนาะกับทางทีมงานนี่ล่ะ
อ่า สิได้ไปอีกแน่นอนแม่นบ่แม่
สิได้ไปอีกแน่นอนคือว่ามั่นใจตัวนี้เนาะค่ะมีเลขตัวหนึ่งที่เพิ่นบอกว่างวดนี้เตรียมสั่งจองรถได้เลยผู้ใดซื้อคือว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวสิให้แม่ลงรายละเอียดคลิปปูดำนี่ให้อีกจักคลิปหนึ่งกันแล้วกันครับผม
ค่ะแม่นค่ะได้ตามหรือว่าถ่ายคลิปก็ได้บัดนี้สิมาทางอ่ะอ่าสี่สามหนึ่งนี่ซิมเล่าก่อนนะคะพี่น้องเด้อก่อนสิไปหารัฐบาลไทยเนาะบัดนี้ศูนย์น้ำโชคมีอันใดเสนอดีๆฝากตอน
อ่า
เอฟซี
ให้ให้แม่เสนอก่อนบ่เขาสิได้เรียงมา
อ่า
อืมบ่ตัวนี้แม่สิปิดรายการเพราะว่าตัวนี้สิเอาฝากไว้ให้ทีม
อ๋อโอเค โอเค เอฟ ซีเห็นละ
อ่า อ่าโอเค
โอเคค่ะของทางเงินศูนย์น้ำโชคศูนย์พารวยนะคะ
อ่ะ อืม อันนี้ก็ได้นั่งนั่งเลยเด้อ
ดาวนัง ก็สิเป็นของเมซี่ไสยะเนาะค่ะ ของเมซี่ไสยะก็คือ
อืม
สูพารวยกับสูน้ำโชคนี่มั่นใจนำเมซี่เนาะค่ะได้ ศูนย์แปดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะเมซี่ก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างพญานาคอยู่เด้อค่ะ
อืม ค่ะเพราะว่าพญานาคยังบ่แล้วเนาะค่ะพญานาคปู่ขาวนาคราชเก้าเศียรนี่มาได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยังบ่แล้วค่ะพี่น้องคะ แมน
ตอนนี้บ่มีเงินจ่ายค่าสร้างค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้
ก็คือมั่นใจนำเมซี่คือกันเพราะว่าสูพารวยก็ฝันดีนำว่าเพิ่นว่าเลขสิอยู่นำเมซี่หลังจากที่เมซี่ไปกรรมฐานมา
ค่ะ กรรมฐานจากฝึกสร้างดงมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อจากเมซี่ไปฝึกสร้างดงมากก็คือ
ค่ะ
อ่างวดนี้ค่อนข้างซี่สิมั่นใจก็เมซี่เพิ่นปล่อยไปต่องวดเทพวิหกว่าออกอีหลีนี่ก็คือเจ็ดเก้าเนาะของเมซี่เห็นบ่
จ้ะ แม่น เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเออเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเออหกเจ็ดนี่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อเก้ากับหกนี่มันมักหักหลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ของไผอีกค่ะ
ของปู่บุญมี
อ่าของปู่บุญมีที่เด็ดนะคะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ให้ทางช่อง
เอ่อ
Pon Pharluay นี่รู้สึกว่าสิไปคนละทีบเด้อ
ให้ทางช่องของ Pon Pharluay สู่พารวยสู่น้ำโชคนะคะ ปู่ให้สองแปดเก้า ศูนย์สามศูนย์สองตกกันหาหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
เน้นไปที่สองแปดเก้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ค่ะแล้วก็เพิ่นบอกการันตีว่าถ้าเลขสองตัวล่างนี่บ่ออกศูนย์สาม ศูนย์สองมันสิออกได้แค่หาหนึ่งอันนี้การันตีจากปากแล้วเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะจากปากบุญปู่บุญมีฤาษีโลกอันนี้เนาะ อ่าทิ้งทวนเนาะนะเวลาน่ะจะจวนจอมอมากแล้วเนาะค่ะ
จ้ะ เวลาได้แล้วค่ะ
ค่ะบัดนี้ก็สิสุดท้ายนี่ก็คือ ที่มาที่ไปเนาะค่ะของปู่ดำนะคะพี่น้องเด้อตัวนี้สั่งจองรถล่วงหน้านะคะพี่น้องค่ะเฮาบ่ได้สั่งกินก๋วยเตี๋ยวล่วงหน้านะคะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานใหญ่ สั่งรถอย่างเดียวเลยเท่าไป
นี่แหละตัวรักของทุกช่องละไป
โต ค่ะโตรักเลยโตเด่นโตความหวังเพื่อ
อ่าตัวความหวัง
ความหวังที่ทิมมาใส่ตัวนี้เลยนะคะพี่น้องเด้อเนื่องจากทางวัดทางว่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ถนนเนาะค่ะพี่น้องที่ขึ้นทางไปวัดนี่ผู้ใดอยากขึ้นอยากเกินเนาะค่ะอยากให้เงินพอกพูนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยากให้ครอบครัวนักแน่นมั่นคงมาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาดินนี่ถ้าถือสามตัวนี่ แอดสิขอดินน้ำพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อรถละสามร้อยบาทค่ะของปู่ดำนะคะพี่น้องค่ะทางขึ้นวัดปู่ดำค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้นี่ให้ว่าเตรียมรับเงินล้านผู้ใดมีหน่อยอัดหน่อยผู้ใดมีหลายอัดหลายนะคะพี่น้องเด้อค่ะจังใดกันนี่ความมั่นใจในตอนเลขยังบ่ออกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตัวนี้เพิ่นกาวาขอสั่งขอแปลง
นานทีปีหนสิได้สามตัวเต็มๆเนาะ
ค่ะเพราะว่าห้าปีมีครั้งเดียวนะคะพี่น้องค่ะห้าปีแล้วเลขตัวนี้ค่ะที่เฮาสิได้พังงาดขึ้นมาอีกเทื่อนึงแล้วก็สิได้สร้างวัดว่าอารามเนาะค่ะเนื่องจาก วัดค่อนข้างที่สิว่าที่เพิ่นบ่ขอเลขนี่ห้าปีแล้วเด้
เพิ่งกลับมา กลับมาไหมสำนักไหม
เพิ่งกลับมาขอเนื่องว่าเนื่องว่าวัดมันก็สิทรุดโทรมเลยเด้เพราะว่าเนื่องจากเพิ่นบ่ขอเลขเลย
อ๋อ
เพราะว่าวัดวัดนี้ได้สร้างที่ความสำเร็จมีทุกอย่างที่เฮาเห็นที่ตามที่คลิปเฮาถ่ายนี่คือ
ย้อนเลข
ย้อนเลขตัวเดียวเลยค่ะพี่น้องคะห้าปีให้มาบัดนี้ก็คือสิได้สร้างแน่นอน สิได้เอาดินเข้าถมถนนให้เพิ่นเพราะว่าฝนตก
ที่สามร้อยไร่อยู่หันก็ได้
แม่น
ย้อนเลข
ย้อนเลขค่ะพี่น้องค่ะย้อน
บ่ธรรมดาเนาะสามร้อยไร่เนี่ย
ค่ะ สามร้อยไร่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสิไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่ดำเฮานี่ สองห้าแปดจองรถไว้ถ่าเลยผู้ใดบ่มีรถขี่เนาะผู้ใดมีรถผู้ใดอยากได้รถเพิ่มก็จองไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้อ้าวบัดนี้ก็สิสรุปตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขค่ะพี่น้องค่ะก่อนสิจกเงินซื้อก่อนสิจกเงินลงทุนให้พิจารณาเงินในกระเป๋าเฮาเงินในครอบครัวเฮาเนาะค่ะมักก็ค่อยจัดคัดกับผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ได้ เอาไปเป็นเพียงแนวทางถือพิจว่ากันพี่น้องค่ะถ้ามักก็ตุ่มใส่มันโหลดเนาะ
ค่ะแม่
ค่ะมักจัดขัดผ่านนะคะพี่น้องเด้อบ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขค่ะพี่น้องค่ะมักจัดเลยอัดให้นักค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะขอให้โชคดีมีชัยนะคะมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครั
สวัสดีค่
บสวัสดีคร
ขอขอเบิ่งเลขขอั
ะ
บ
เบิ่งเลขอีกจักหน่อยค่ะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ขอมึงเด็กขอมึงเลยค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องนี้หน่อ
อ่า
ย
เอาอวยไปทางอัศวินกับดาวรุ่งเรืองนะคะใส่นำโชคนะคะเอา
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้แอดมินนี่มั่นใจครับ